หนังสือเรียนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เล่ม 2 ปีพุทธศักราช 2521 บทที่ 18 ครูไพลินถามนักเรียนในชั้นว่า เมื่อคืนนี้ใครไปเที่ยวงานวัดบ้าง ชูใจ ปิติ มานี และนักเรียนอื่นๆ อีกหลายคนยกมือ ครูไพลินจึงบอกชูใจเล่าให้เพื่อนๆฟัง ชูใจยืนขึ้นเล่า ฉันไปเที่ยวงานวัดกับย่า พอถึงวัดได้ยินเสียงเพลงดังไปทั่ว มีธงสีต่างๆ แขวนอยู่รอบๆ ย่าพาฉันไปจุดธูปเทียนบูชาพระ มีคนไปไหว้พระกันมาก กลิ่นธูปฟุ้งไปหมด บางคนก็ปิดทองพระ ย่านำเงินไปทำบุญเพื่อสร้างศาลาวัดด้วย พอไหว้พระและทำบุญแล้ว ฉันขอให้ย่าพาไปดูร้านขายของในงาน มีร้านขายของแปลกๆหลายร้าน เช่น ร้านขายหมวก เข็มขัด เครื่องดนตรี ดาบ ปี่ และลูกบอล ฉันชอบร้านขายตุ๊กตามากที่สุด เพราะมีตุ๊กตาสวยๆ และบางตัวเคลื่อนไหวได้ด้วย ย่าซื้อตุ๊กตาเด็กผู้หญิงผมยาวให้ฉันด้วยตัวหนึ่ง ฉันชอบมาก ชูใจเล่าจบก็นั่งลง นักเรียนหญิงคนหนึ่งยืนขึ้นบอกครูไพลินว่า คุณครูคะ วันหลังให้ชูใจเอาตุ๊กตามาให้เราดูบ้างนะคะ ครูไพลินยิ้ม หันไปมองชูใจ ชูใจหยิบตุ๊กตาชูให้เพื่อนดูและพูดว่า ฉันเอามาด้วยแล้วนี่ไงล่ะ น่ารักไหม ทุกคนชอบและชมว่าน่ารักดี ครูไพลินบอกให้ปิติเล่าเรื่องไปเที่ยวงานวัดให้เพื่อนๆฟังบ้าง ปิติยืนขึ้นเล่า ผมไปกับพ่อ พอไหว้พระและทำบุญแล้ว พ่อพาไปดูลิเก พ่อชอบลิเกมาก เพราะมีทั้งร้องและรำ เวลารบกันก็สนุก พอดูลิเกประเดี๋ยวหนึ่ง ผมก็ขอให้พ่อพาไปดูรำวง มีหนุ่มสาวขึ้นไปรำวงเป็นคู่ๆ น่าดูมาก ผมอยากจะขึ้นไปรำวงบ้าง แต่พ่อห้ามไว้ พ่ออยากดูโขนและละครแต่ไม่มี ผมกับพ่อเที่ยวอยู่จนดึกจึงกลับบ้าน ปิติซื้ออะไรบ้างหรือเปล่าคะ ครูไพลินถาม พ่อซื้อลูกบอลเล็กๆให้ผมลูกหนึ่ง ซื้อปี่ไปฝากน้องด้วย และซื้อน้ำหวานให้ผมแก้วหนึ่ง ปิติตอบ พอปิติพูดจบ ครูไพลินบอกว่า การแสดงของไทยเรานั้นมีดีๆหลายอย่าง เช่น ลิเก ละคร โขน ลำตัด หมอลำ หนังตะลุง และอื่นๆอีก พวกเราควรดีใจที่เรามีการแสดงหลายอย่างเป็นของของเราเอง วันหลังครูจะนำภาพมาให้ดู และร้องเพลงที่เกี่ยวกับการแสดงของไทยให้นักเรียนฟัง